มดมดมดหานมเพิ่งตื่นด้วยตัวเล็กปล่อยให้ลูกนอนเพิ่งตื่นใช่ไหม แม่มามัน ยายวาสนาพอดีมันตื่นคิดว่า แม่ไปเล่นอยู่นั่นนะปล่อยให้ลูกเพิ่นนอนตัวเดียว มันไปรอรับอยู่ประตูนั่นนะใช่ไหมตัวเล็กรอรับแม่มาใช่ไหม ใช่ไหม นั่นนะมดมดน่าจะหิวแล้วน่าจะนอนเพิ่งตื่น นั่นนะ <laughs> แม่เพิ่นยังไม่ให้กินหยอกลูก <laughs> หยอกลูก หยอกมัน ดูสิ หยอกมันตัวเล็ก หยอกเจ้าขาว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 น้อย หยอกลูกเพิ่น หยอกขาวน้อยหยอกขาวน้อย ขาวน้อยขาวน้อย ขาวน้อยขาวน้อย อันน่ะอันน่ะหยอกหยอกหยอกแม่นะอันน่ะอันน่ะอันน่ะ หยอกหยอกหยอกพี่กับลูกหยอกกันเอาเอา หยอกกันหยอกกันหยอกกัน นั่น นั่น นั่นมาขึ้นมานอนขึ้นมานอน ขึ้นมานอนข้างบนเลย ขาวขาว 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 ขาวน้อยขาวน้อย ขาวน้อยขึ้นไป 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 มาแล้วยุงนะใช่ไหม ตัวใหญ่เลยนะตัวเล็ก คานขึ้นคานลง คานขึ้นคานลง อืม <laughs> ลูกกินนมแล้ว เกีย ตัวเล็กนอนผิดข้างหรือเปล่าลูกลูกกินนมไม่ได้ หนูต้องนอนอีกข้างหนึ่งนะ ต้องนอนตะแคงอีกข้างหนึ่ง <laughs>